Coolant. fish take strike take <burst>. Any ให้ทิงวินใช้สกิลและอันติใส่ไฮเซเลนเป็นหลักเลยครับเพราะเป็นตัวดาเมจหลักของเราเพ <Then. S 1> ราะทิงวินบัาบและลิงตีแปดดอทสักหน่อยก่อนใช้อันติไฮเซเลนครับ เราจะโฟกัสบอสถือดาบตัวขวาเป็นหลักก่อนเลยครับเนื่องจากมันอึดมากส่วนกระเบนก็อาศัยดาเมจหมู่ไฮเชเลนค่อยๆลดเลือดมันไป <c oughs> พิงวินพยายามจ่ายสกิลตลอดถ้าเป็นไปได้ถ้าเร่งพลังงานยิงรออันตีเติมพลังงานให้ไฮเชเลนได้บอยดาเมจเราก็ยิ่งเยอะครับ <Comm> ลิงจ่ายสกิลบัฟเอทีเคให้ไฮเซเลนส์ครับถ้าสกิลพอย์เหลือก,ก็จ่ายได้เสริมดาเมจน like ิดหน่อยรอบอสกระเบนเลลูกน้องก่อนเขาใช้ตีไฮ้ชเลนส์ครับ

You pay for that. พิงวินตีรถลดเบรกให้เพียงพอต่อการเบรกด้วยอันติของลูก้าหลังจากบอสออกแอคชั่นก็ใช้อันติลูกาเพื่อเบรกบอสไปเลยครับหลังจากบอสเบรกสปีดที่ให้เชเลนจากการโดนก็จะหายไปให้เชเลนจึงลงไปอยู่หลังลิงกึ่งไม่สามารถฮิวได้ท,ทันท่วงทีครับแตอัน <drive> like <a> นี้ก็ให้ให้เชเลนใช้อันติดึงดอปไปเรื่อยๆแล้วก็ให้ลูก้าต่อยดึงบีดบอสตัวขวาไปครับ be intoxicated Shh. in the abysses revels your cries rise <clears throat> <clears throat> you'll pay for that <coughs> Let Wade sink with me. Shh. In the abysses, revels. your cries rise. Uh, I think something bit me. เราใช้อันตีทิงวินหลังจากเพื่อนทุกคนออกแอคชั่นใช้แดนแดนแดนให้คุมครับ Your แชนตีลูก้าบอกต่อยปิดดาเมจไปเลยครับถ้าเราไม่ใช้ดาเมจเราจะไม่พอและเราสามารถเก็บมันตีเพื่อเบรกเจอผาดได้ทันอยู่แล้วครับผมเฟสสองนี่วัดดวงนิดนึงเหมือนกันครับเริ่มเฟสมาจะโดนอัดดาเมจหนักมากถ้าไม่มีฮิวฉุกเฉินไว้หรือดวงไม่ดีโดนซ้ําก็ตายแน่ๆครับการเล่นก็คล้ายๆเดิมเลยครับโฟกัสเจอผาดเป็นหลักเพราะว่าอื่นส่วนกระเบนเดี๋ยวจะโดนดาเมจให้เชลนตายไปเองครับ เฟรนดนี้ต so <first> ้องเปลี uh ่ยนทิงว uh ินมาตีธรรมดาและลิงมาสกิลบ้างเพราะดาเมจของสตรูค่อนข้างแรงครับ my Abyss's Your thanks. Wang and intoxicated. Don't let the rebels. cries rise. Be เก็บมันตีลูก้าไว้เช่นเดิมรอใช้เพื่อเบรกเจอผาดครับจริงๆตรงนี้ลูก้าคนต้องสกิลเพื่อเก็บแซกไปต่อยเจอผาดได้2ครั้งตอนล้มแต่ทิงวินก็ต้องการสกิลเหมือนกันเพื่อคงบัฟให้อยู่ที่ไฮเชเลนไว้ผมเลยเลือกให้ทิงวินครับ A thousand wonders to fight, fight as one. <clears throat> Shh. In the abysses, revels, your cries rise. <clears throat> <with> you. <clears throat> to travel. F เราเจอผ่านอออแอคชั่นก่อนค่อยใช้ตีลูก้าเบรบกขัดแอคชั่นเจอผ่าดครับผม In the abysses revels, your cries rise! Here, try this! Like a warm to current. My right thanks. <laughs> Better late than never. พอเจอผาดลุกก็โฟกัสเร่งเบรกเ,เจอผาดอีกครั้งครับ Abysses revels. Your cries rise. Uh. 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 You don't, That's all you got. don't get cocky. Uh. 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 To travel. To travel! <laughs> Keep patching me up. <laughs> Be intoxicated. ตรงนี้ให้ลิงตีบอสกระเบนเพื่มันลิงขึ้นมาโดนดามเมจดอตายทำให้ดามเมจเอ c ซจะได้โดนแต่เจอผ่าดครับ ลูก้าอันตีตามด้วยต่อยเพื่อเบ,อบรกและดึงดอปคร,ร,รับราโล,ลก,กาต่อยดึงดอปอีกรอบและราเจอผ่าด์โดนดอปไม่เข้าเทินตัวเองไปอันเรียบร้อยครับผม และคลิปนี้สนับสนุนโดย r i c h m a n Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมร้านเติมเกมราคาถูกเติมไวผ่อนได้เมียนคืนบริการตลอด24ชั่วโมงเติมเกมพงไกซา,าเรลบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็กฟรีเพิ่มอีกหนึ่งแพ็กแถม r i c h m a n c a i n ที่สามารถใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด10เดือนสามารถเติมเกมชั้นนำในทุกเกมและจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมได้ทางเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกเข้าไวแถมพ้อยสะสมมีสิทธิ์รับแพ็กฟรีเพิ่มได้เลยวันนี้ที่ r i c h m a n Shop เท่านั้น เปิดด้วยเทคนิคของกาล่าเกอร์เพื่อที่จะได้รับบัฟครีดามจจากเซตฮกิลใหม่ได้เลยทันทีเ่าทำดาเมจครับเซอร์วอลสกิลต่อตลอดเพื่อเก็บแสกเอโมซีครับผมรอบอสมาราซักเลยลูกน้องก่อนาะฉชนติเซอร์วอลเพื่อทำดาเมจและสร้างแสกให้เธอท่า I'm Mimi, Mimi. on it. อาร์เกอร์ทำการเบรกบอสลิงจากการใช้นตีและตีธรรมดาแบบพิเศษครับเพื่อให้บอสลิงโดนดามเมจแรงขึ้นใ<ส>ช้นตีเอ็มซีและรอมเมมต่อยเติมแสกเอ็มโอซีและทำดามเมจใส่ลูกน้องเล็กน้อยแต่นั้นก็ใช้นตีเฮือกท่าซึ่งตรงนี้ต้องกำจัดชีวิตแรกของลูกน้องให้ได้ และตานด้วยสกิลเลียงให้เหลือแต่บอสทั้งสองเพื่อทำให้บอสโดนดาเมจจาก m o c เต็มๆครับสุดท้ายก็รอเก็บพลังงานเพื่อให้ท้าใช้สกิลอีกรอบเพื่อปิดจบเวฟที่หนึ่งไปครับผมเวฟนี้ค่อนข้างสลิกนิดหนึ่งดาเมจไม่พอจริงๆ This is worth learning. Mimi! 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 Ready mm -hmm. to lose your You can fight it or rock with it! Expand your thinking. <laughs> Time for the main event. Keep up! This is been in sync. Mimi! Nice, like a good my friends. Indulge uh, yourselves! s เป็ดนี้พยายามให้เธอท่าเป็นคนทำลายกรอลบเติมพลังงานให้ตัวเองสักหน่อยครับ to fight it with it. lose yourself? You can fight or rock can หลังจากเปลี่ยนเฟสถ้าเป็นไปได้ให้ใช้ติเฮอร์ท่าทัานทีเปิดทําดาเมจกําจัดลูกน้องสักหน่อยและเผื่อ,อไลกัสจะดึงเฮอร์ท่าขึ้นมาก็ช่วยได้เยอะเลยครับไม่ว่าเราจะใช้อนติที่ไรกัสให้หรือไม่ใช้ก็ตาม เอ็ม <c oughs> เป็นตัวที่ค่อนข้าง,างน่าเป็นห่วงที่สุดในทีมนี้ครับเนื่องจากมีแค่ท่าโจมตีเดียวฮยูตัวเองได้ไม่เยอะกลเกอร์เลยต้องสกิลให้ MC บ้าง ตองแถบแอคชั่นจะมีรูปสีแดงๆเมื่อถึงแอคชั่นของมันจะเป็นการชาร์จพลังทำให้ท่าใหญ่ของไรการ์ที่จะบ่อยตอนสลับเฟสแรงขึ้นไม่ควรให้มันเก็บได้เยอะๆครับต่อถึงสชาร์จนี่ก็อันตรายมากแล้วดังนั้นควรจะเปลี่ยนเฟสกลับไปพยายามเตรียมเลือดทุกตัวให้พร้อมครับแมลงมากแม้ชาร์จน้อยๆก็ตาม Or rock with it! Expand your thinking. Problem solution. No, no, no. Uh, nothing. Nothing! <sighs> Time for the main event. Let's rock! Problem solution, return... ...to a pyrrhon! <clears throat> จริงๆควรต้องให้เข้าเทินของไรคัสก่อนคอฉชนติกราเกอร์เพื่อให้ดีบัฟบอยู่นานขึ้นครับ เอ็ม m ีพลังงานเต็มอยู่แล้วแถมเลือดเสียงตาอีกตีธรรมดาไปครับผม แล้วก็ทาเหมือนเดิมครับพยายามแบ่งทาลายกรอลบเอาพลังงาน ดีบัฟของกาลกเกอร์ที่ไลกัดหายทำให้อันตรายในการจ่ายอันติมากกว่าเดิมครับอยู่คืนไม่ได้ เซอร์วอสเดือดจัดติฮิวตัวเองอยู่แล้วเลยจ่ายสกิลฮิวเอ็มซีไปครับผม You do can it. Ready to lose your you can fight it or rock with it. Problem solution. How's this take? Break's over. No Trust me, we can do anything. Topology ritual. ไลกัสเก็บได้2ชาร์ตแล้วเลยพยายามเตรียมพร้อมให้เยอะที่สุดครับหิวทุกคนให้เต็มและลดดาเมจของไลคัต เกือบตายครับพยายามให้ทุกคนกลับมาแล้วก็ทำแบบเดิมครับผม Have to mix things up. Impressive, nice, like my uh -huh. nice. Indulge yourselves. Pretty good crowd today. <laughs> Trust me, we can do anything. Trances. สแต็กสกิลของเธอทาที่ไรกัดมีแค่28และใกล้เปลี่ยนเฟสแล้วเริ่ดจะเก็บพลังงานไว้ครับ มีด <Wow. S 2> <sed> ีบัฟของคาร์เกอร์อยู่จัดเต็มได้เลยครับผม i don't have time. open sesame ah the cupboards. ตรงนี้น่าเสียดายครับเหลือสกิลพอยต์แค่หนึง่เงเพิ่งเลือกว่าจะเก็บให้เธอท่าสกิลหรือว่าฮิลเซอร์วัลซึ่งผมเลือกให้เธอท่าสกิลครับแล้วก็เรียบร้อยครับโดนลงโทษทันทีแต่จริงๆคิดว่าเล่นเซฟเซฟฮิลเซอร์วั afe, al al, ลรอนติเธอท่าก็น่าจะจบได้เหมือนกันครับ Nothing but a point. Open sesame. Glimpse the unknown. <laughs>